สวัสดีครับสวัสดีครับจากปัชลานะครับจากดอนเซโนเดอร์ซีรีส์ครับครับผมผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับจากดอนเซโนเดอร์ซีรีส์นะครับผมเรื่องแรกเราอยากให้นะคะจะแนะนำ้องเฟิร์สให้เราคนรู้จักครัเฟิร์สแหละครับก็เฟิร์สนะครับเป็นคนที่ชอบกินของหวานขี้เล่นน่ารักแล้วก็พูดไม่ดีทุบเลยนะทุบเลยปักปักปักเลยเป็นคนที่ชอบเต้นให้ทุกคนดูฮะอย่าโชว์อย่าโชว์แล้วโชกเต้นเต้นนี่ทำไงอ่ะ เอ้ายังไงเดี่ยหมดแล้วหมดแล้วเ่าเกินแลค่ะคนแนะนำจ่าทุกคนรู้จักไอยคะครับผมก็อันนี้นะฮะจ่าภชชานะครับสวนสีนะครับผมเขาเขาเป็นคนต้องบอกว่าจริงๆอ่ะที่เราเห็นตรงเนี้ยคือเขาจริงๆเขาเป็นคนขี้เล่นนะเป็นคนขี้เล่นแบบขี้เล่นมากเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงมากแต่ว่าแบบพอเวลาทำงานเขาจะมีความแบบคีปบลุกแบบว่าหล่อๆจะมีความเป็นเลโอเขาจะมีความเป็นเลโอทุกครั้งที่แบบทำงานอะไรเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่ามันเออเขา ดูมีสเสน่ห์เพราะว่าแบบเขาเขาปรับตัวในทุกสถานการณ์ด้แบบได้ดีอะไรอ้๋อต้องเรียกว,ว่าวางตัวเรียกว่าวางตัวได้ดีอะไรเงี้ยคนชอบถามบ่อยๆว่าแบบจาเหมือนกับเลโอไหมอะไรเงี้ยผมตอบได้แบบตรงๆแบบว่าตอบได้แบบเต็มปากเลย,ว,ยว่าแบบไม่เหมือนแบบไม่เหมือนเลยเพราะว่าแบบจาจะเป็นคนที่แบบขี้แกล้งอ่ะพี่อย่างเมื่อกี้คืนน่าจะได้น่าจะได้เห็นแล้วอะไรเงี้ยเขาเป็นคนขี้แกล้งแบบตลกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบท่านเลโอเขาตลกสุขุมแบบว่าเท่ๆหล่อๆอะไรเงี้ยครับครับผม เ,เ,เรื่องนีเธนล่ะเรื่องนี้จากกับเธอนะคะแล้วดทนเป็นเรื่องแรกเลยครับเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็กดดนันพูดถึงว่ากดดันไหมก็กดกดดันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเราแบบเราทําดีที่สุดแล้วส่วนเรื่องการเตรียมตัวนี่ก็ต้องยกทั้งให้ฝั่งมีไมวายเลยครับที่เขาพาเราไปเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วก็ทำความเพราะเราต้องทาความเข้าใจกับบทให้มันเยอะขึ้นเพราะว่าเราต้องเหมือนเราเรื่องที่เราอาจจะเห็นตัวละครของเลโอในแค่มุมเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ย เราจะเห็นได้ทั้งหลายมุมเลยทั้งมุมที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับเฟสมันจะมีพัฒนาการตัวละครที่เปลี่ยนไปครับเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องยากแต่ว่าก็ไม่ยากครับเพราะว่าเราได้เรียนเวิร์กช็อปไปแล้วอืมหล่อมากครับแต่ล,ละารเ<ล>ขาดูมีหละารเท่แล้วก็สำหรับผมมันมันยากใช่ไหมครับยากไหมใช่ไหมครับผมรู้สึกอ๋อเตรียมตัวยังไงใช่ผมผมรู้สึกว่า พอได้รับบทนี้มันเหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งของของการแสดงของนักแสดงแบบแบบเราครับมันเหมือนกับว่าหน้าที่เราเพิ่มมากขึ้นแล้วจากเมื่อก่อนเรา,าจ,จะไปรับเชิญอย่างเงี้ยครับอาจจะเข้ามาเล็กๆน้อยๆบทอาจจะยังไม่ต้องใช้คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนอะไรมากครับผมแต่ว่าพอมาเริ่มเป็นตัวหลักหน้าที่ก็เพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับผมหนึ่งพอเราเป็นตัวหลักเนี่ยเวลาออกไปนะสื่อออกไปก็จะเป็นเราทุกอย่างมันก็คือคนที่ดูก็จะรู้แล้วว่าแบบว่าเราแบบ เป็นยังไงบ้างอันนี้คือความรู้สึกเราเราจะรู้สึกว่าเราอยากให้แบบสื่อออกไปแล้วแบบทุกคนแบบทุกคนแฮปปี้อย่างเงี้ยครับเราก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าค่อนข้างกดดันแล้วก็ทํากับทํากันบ้านแบบค่อนข้างเยอะใช่ครับผมเรื่องดีดีซีนที่ยากที่สุดของเรากันี่เซีนร้องไห้หรือเปล่าอืมตอนแรกอะผมอะต้องต้องบอกย่างตอนแรกผมอะค่อนข้างจะกลัวซีนดารมาม่าซีนร้องไห้เพราะรู้สึกว่า ตัวเองเล่นไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เรื่องของซีนาม่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทางพี่เมย์จะแบบพูดพูดว่าแบบเอ้ยแบบเราอะลองไปจริงๆอะเฟิร์สอะเป็นคนที่อะเล่นเล่นดาม่าพอได้แต่ว่าอยากให้ไปแบบไปโฟกัสเรื่องของแบบซีนแบบว่าแบบหวานๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยกล้าแสดงออกชีวิตจริงคือผมไม่ค่อยกล้าแสดงออกเรื่องแบบความรักเรื่องขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม <G l ug> ก็คือส่วนใหญ่เขาจะแบบมาอ้อนมีคนมาอ้อนหรือว่ามีคนมาเข้าหามากกว่าเราก็เลยแบบไม่ค่อยเก่งพี่เมย์ก็บอกว่าอยากให้ไปเติมตรงนี้มากกว่าครับผมแต่ถามถึงว่าซีนดราม่ายากไหมจริงๆก็จริงจริงมันยากครับถ้าสมมติว่ามีพี่ๆเขาถ่ายเบื้องหลังเอาไว้นะก็จะเห็นว่าแบบค่อนข้างจะหลายเทคแล้วก็มีการแบบมีการบิ้วมีการทําอารมณ์ก่อนที่จะเข้าซีนทุกครั้งครับก็ก็ค่อนข้างยากยากยากเลยแล้วก็เหนื่อยครับมีร จริงๆเฟียสมีร้องแบบหลายอารมณ์ค่อนข้างเรื่องนี้ค่อนข้างจะหลายอารมณ์ถ้าพูดแล้วเหมือนเหมือนสปอยแต่ว่าอ่ะบอกได้นิดนึงว่าหลายอารมณ์มีมีทั้งโอ้ยพูดก็สปอยอยู่ดีเอาเป็นว่ามันมีร้องทุกแบบซึมซึมจนถึงแรงอะไรอย่างงี้ครับประมาณนั้นดีกว่าบอกประมาณนั้นเราจะรู้สปอยกว่าน,นี้แล้วจะรู้กันหมดเลยว่าดราม่าถึงไหนอะไรยังไงบ้างครับผมจ้าค่ะ อันนี้คือแบบมันมีนนแต่คนคนเฟรมก็แตกต่างเ่จ้าตัวจริงมากเลย <c oughs> อะโอเนี้อของเราต้องมาเป็นเีโอแล้วเราต้องทำอย่างไรบ้างอืมพอเราเข้าสี่หรือว่าเราได้เป็นเลโอเนี่ยคือสิ่งแรกที่ผมรู้สึกคือมันเป็นอัตโนมัติเลยก็คือน้ําเสียงที่ผมปรับไปเป็นเลโอเลยโดยอัตโนมัติผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันบางทีมันจะเกิดจากการที่แบบว่าเวิร์กช็อปบอยหรือเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเรา ใช่เราอินหรือว่าเราใช้ช่องเสียงที่เออตัวพอเราใช้ช่องเสียงเนี่ยปุ๊บเลโอมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช่มันก็เลยอาจเป็นว่าแบบเออเราเราจะรู้ว่าอันนี้คือเราเป็นเลโอนะแต่ว่าเราก็ต้องปรับทาความเข้าใจเลโอด้วยครับก็คือต้องเข้าใจทัศนคติตัวเลโอคือต้องอ่านบทซ้ําๆหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่าความต้องการของเลโอจริงๆเขาคิดยังไงเขาเป็นยังไงครับมีแฟนคลับเขาคอมเมตว่าอยากมีเลโอเป็นของตัวเองอันนี้ผมเห็นบ่อยครับผมไม่เถียงครับเขาอยากมี อะ uh, เ,เ,เลโอในจอได้ครับแต่ว่านอ้องน้องจอไม่ให้ครับแล้วจอห่วับผม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมมีแบบว่าเวลาเขาทวิตเตอร์ถึงเราเนี่ยมีอันหนักบ้างที่เรารู้สึกแบบเอ้ยอ,อยากรู้จังเลยว่าทำไมเป็นอย่างนี้อะไราเงีบางครั้งมีเกม A, อะไรบางครั้งหรือว่าชอบอืมก็จริงๆเราก็แบบคือบางบางอันเหมือนมีคำถามแบบว่าเป็นแฟนคลับเนี้ยเขาจะถามว่าเอ้ยจริงๆแล้วทำไมถึง ไปแบบว่าเฟียสทำไมถึงแบบว่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลโอทำไมถึงแบบไม,ไม่ไม่ทำแบบนี้หรือทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็อยากาใช่ครับจริงๆเรา,อ,าอยากจะบอกแต่ว่าแบบ้ยถ้าบอกก็สปอยจริงเราอยากจะบอกว่าเนี่ยมันคือปมแล้วอยากให้ไปดูอีพีต่อไปมันจะแบบมันจะคลายปมว่าตรงเนี้ยทำไมย<ช>ังไงอะไรอย่างเงี้ยครับบางีเรา<ม>อยากอยากไปอธิบายเนาะว่าทำไมก็ถึงต้องทำอย่างนี้ทำอย<ม>่างนี้เพื่ออะไรนี่จะหลุดพิมหลายรอบแล้วเขาก็จะมีก็จะมีอะไรนะเขาเล็กจะมีความหมายของเขาของการแสดงว่าทำไมเลโอถึงทำแบบนี้ ก็ต้องรอติดตามจ<ช>นจบไปไม่รู้ใช่ไหมทีนี้ไลฟ์สไตล์ของเราสองคนต่างกันไหมคะจริงจริงอันนี้คิดว่าต่างแต่ว่าเอ้แต่มันต่างในความไม่ต่างเรื่องของออตรงที่ไม่ต่างผมคิดว่า,า,วาเรื่องของกีฬาจะาชอบเล่นกีฬาผมผมก็ชอบเล่นแต่ว่าเรื่องของถ้าเป็นไลฟ์ไลฟ์สไตล์สำหรับผมแบบว่าที่ไม่เกี่ยวกับกีฬาก็ผมคิดว่าต่างนะผมเป็นคนที่ที่ชอบแบบว่า ออกไปเที่ยวข้างนอกหมายถึงว่าเที่ยวแบบบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปชอบเก็บบรรยากาศเก็บอะไรพวกนี้ไว้ครับชอบดูหนังอะไรเงี้ยมีชวนไปได้ังมีชวนไปแบบอะไรอืมคุณว่าให้ผมไหมคุณว่าให้ผมไหมยังไงล่ะว่างตลอดครับห<อ><อ>แล้วเดี๋ยวจะชวนไปเลยครับเไปหลายที่ไปสวนสมเด็จอะสวนรถไฟอ่าใช่ไปสวนรถไฟมาปั่นจักรยานครับช่วงนี้เขาเปิดปั่นพี่จะมาแล้วถ้าสมมติว่าเราได้สลับล่างกันหนึ่งวัน ถ้าเราอยู่ในร้านอีกคนนึงเนี่ยเราจะออกไปทำอะไรอ่าคุณจะาพา,พาผมไปไ,<น>ไหนไปลตต่างกันผมนะฮะอืมอาจจะพาเขาไปเดินเล่นในในไหนดี่ะในในร้านหนังสือแล้วกันอืม เพราะว่าอันนี้เขาได้ทำจริงใช่เพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าเวลาผมไปเดินห้างบางทีผมไม่มีไม่รู้ว่าจะทําอะไรดีรอแม่รอพี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไปเดินไม่รู้ว่าทาอะไรนะแต่ก็เดินเข้าไปดูเฉยๆดูหนังสืออย่างเงี้ยบางทีมันเราจะเจอหนังสือที่รู้สึกว่ามันมันเข้ากับตัวเราในสถานการณ์นั้นนะครับก็อาจจะแบบอยากให้เขาไปไปหยิบมาอ่านเล่นๆเหมือนเขาจะแบบเออชิลๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยใช่เขาชอบอ่านหนังสือคือ นี่ยมันต่างกันตรงแนวพี่ตรงที่ผมเอาจะบอกว่าตัวเองไม่อ่านหนังสือมันก็ดูไม่ไม่ไปฉลาดเท่าไหร่แต่เราเราก็อ่านบ้างแต่ว่าเราเราเป็นคนชอบเสพอะไรที่มันเคลื่อนไหวชอบเสพเป็นภาพเคลื่อนไหวชอบเสพแบบบรรยากาศอะไรพวกนี้มากกว่าแบบถ้าเป็นเรื่องของความรู้ล่ะจะเป็นแบบเป็นดูในสถานทีจ่จริงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตรงนั้นมันซึมเข้าเข้าเราง่ายกว่าับผมแต่ถ้าจะเอาเขาไปไหนผมแบบว่าถ้าเปลี่ยนร่างกันใช่ไหมครับ ผมอย่างแรกที่ผมจะไปก็คือไปสวนสนุกใช่ผมเพราะว่าจริงสนุกไม่พออีกเหรอ <c oughs> คือเขาเขาชอบยู่ตรงนี้เขาชอบอ่านหนังสือไงเหมือนกับแบบว่าเมื่อกี้เขาจะพาผมไปอ่านหนังสือซึ่งแบบผมแบบมไม่ได้คุณเราต้องไปเที่ยวเราต้องแบบไปสนุกกันข้างนอกแล้วอะไรอย่างงี้แบบอยากให้เขากรี๊ดกรี๊ดดังๆเ,เลยอยากเหวี่องกรี๊ดจริงเหรอคุณไม่พออยกเหรอสนุกดีมวอไปเป็กี่รอบแล้วจริงเหรออันนี้คือเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าผมไม่เคยไปเลยไม่เคยแบบ ไม่ไม่เคยเป็นส่วนสนุกครับถ้าเป็นส่วนน้ำอาจจะมีปลาปลายตอนเด็กๆครับผมวันไฟเดนไหมวันไฟเดนค่ะอ่ะเรามีวันไฟเดนอมะเดี๋ยววันไฟเด์ถ้ามีโอกาสเราจะชวนน้องสคนไปเที่ยวสวนสุกอ่าได้เลยครัไได้ไ่้ได้ได้ได้ไ้ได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 ้อบ้ได้ไ้ไดรไดเได้ไดไดมได้้ได้ได้ไกเไื้ไดเไล้อดได้ไได้อดเได้ไดมเอ ผมมันก็แอบแบแบแอบเต้นตามหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คงเป็นเพลงบัตเตอร์มั้งครับมันมันมันเพาะดีมันนุ่มหูดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมผมชอบผมชอบแล้วก็จะมาเต้นเพลงในี้ให้ทุกคนดูด้ว<ด>ย้เฮยยังไงล่ะผมดูโอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูครับลองดูลองดูคืจะเต้นเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่าเปิดฟังครับอ, <c oughs> อายเขินพี่อะเดี๋ยวลองลองดูอะเขินวิว อ๋อได้ได้ครับผมแล้วของน้องจากคะมีแบบว่าทางเฟิร์สมีมาชวนฟังเพลงของ BTS บ้างไหมมีครับปกติผมผมมาฟังฟัง BTS ไว,ไว้เขาไว้อยู่แล้วเพราะว่าผมชอบในอิเล็กทริกมิวสิของเขาแรกๆครับพวก Boy With เล v e หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลงังๆเขาเริ่มมีภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ฟังได้ฟังจากพี่ของผมนี่แหละครับตื่นเช้ามาทุกวันพี่ผมก็จะเปิดเพลงวนอยู่งั้นน่ะ <c oughs> จนผมร้องเป็นอันนี้ผมพูดจริงนะ <c oughs> ผมร้องเป็น,เ,ปนเพราะว่าพี่ผมห้องห้องตรงข้ามเนี่ยเปิดเปิดแบบ เปิด BTS วนเลยครับแบนบวนแบบวนทั้งวันนะฮะผมก็เลยแบบเออได้รู้จัก BTS ได้ซึมซับครับแล้วตางฝัรร่ขงของของจามีเพลงหรือที่มีแบบต่อศิลปินที่ชอบทำมคะศิลปินที่ชอบแล้วของผมก็จะเป็นบนตีแบบเช่นเลนี่หรือว่าจะเป็นเพย์อนหรือว่าโดยผมจะมีหลากหลายแนวครับอย่างเช่นเลนี่กับพอนจะเป็นแนวแบบอ่าเป็นเป็นป๊อปเป็นเขาเรียกว่า R&B แต่ว่าจะอีกอย่างนึงที่อชอบก็คือจะเป็นปแบบ R&B คือจะเป็น โพสมาโลนอะไรอย่างเงี้ยฮะไหนลองแนะนำเพลงของเรนี่ให้เราสักเพลงสิเรนี่อ่ะครับเพลงที่ชอบที่สุดเพลงที่ชอบที่สุดที่เขาทำให้ผมได้รู้จักเรนี่นะครับก็จะคือ uh, I Love You So Bad ครับสองคนที่ก็คือชอบกันอย่างไรกันนั่นแหละครับเราสองคนอะค่ะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนร,หรู้จักกันมานานแค่ไหนสองปองเองีเลยหรือยังเลยยังประมาณประมาณสองปีกว่าเอ้ยปีปีจะสองปีจนะสองปีครับใช่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไหบ้างมันผมว่ามันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเหมือนกับมันเหมือนกับพอเวลาเราเรามีคนที่เรารักมีแฟนอะไรเงี้ยเราจะค่อยๆปรับตัวครั้งแรกที่เราเจอกันเราจะมาครึ่งๆกลางๆก,งก่อนสําหรับผมอะก้าวคนละแบบไปคนละครึ่งขึขางก่อนอะไรอย่างงี้ว่าเอ้ยได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอพอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรื่อยๆต้องทํางานด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันบ่อยๆเริ่มสนิทกันมากขึ้นมันจะเริ่มเริ่มก้าวขาเข้าไปแบบว่า ขาการทั้งสองขาเลยรู้สึกว่าอ่ะคนนี้เริ่มเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นเขาเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มรับกันได้เริ่มแบบเริ่มรู้ใจกันแล้วว่าต่างคนต่างชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรแบบนี้ครับผมก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะทุกวันนี้ผมก็ผมก็ไม่รู้ผมเปลี่ยนนะแต่ผมก็ไปเรื่อยๆของผมผมชอบแบบไหนผมก็ไปไปนู่นไปนี่คุณว่าเปลี่ยนไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่เปลี่ยนคนระับตั้งแต่วันแรกมันเหมือนกับว่าเหมือนเราเลี้ยงปลาตัวเอง ถ้าเราใกล้เขามากๆเราจะไม่รู้หรอกว่าเขาจะโตเมื่อไรเนี่เราเหมือนเราใกล้เขามากเราก็เห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยได้เรื่อ,อยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่เราเลยคิดว่าผมเลยคิดว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับถ้านั้นนะคะถ้าให้จ,ออะจ,จะบอกอะไรกับเฟิร์สจะอยากจะบอกอะไรกับเฟิร์สแบบหูที่ไม่มีเฟิร์สอยู่ตรงนี้ให้มองกล้องแล้วบอกแต่ผมมิตาบอกอะไรกับเฟิร์สเหรอครับอ่าเราต้องมีหูแล้วไม่ได้มีตาเอ้โห เนีย่ยเลยาพาผมไปเที่ยวด้วยครับสันนส้นๆัผมชอบไปเที่ยวครับผมชอบไปเที่ยวแล้วเพร์สละ่ะคะเหมือนไม่มีจาอยู่นี้อยากจะบอกเขาบ้างครับผมก็คงจะบอกว่าเราค่อนข้างผ่านอะไรกันมาค่อนข้างมาค่อนข้างเยอะก็จริงๆผมอยากให้เราโตไปด้วยกันครับผม อ,อะไรที่แบบว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็อยากให้คุยกันเยอะๆเ,ออเรามากันถึงขนาดนี้แล้วอ่ะมันเรียกว่ามันทิ้งกันไม่ได้แล้วอ่ะผมก็ทิ้งเขาไม่ลงอะไรเงี้ยครับผมก็รักมากๆครับผมไปด้วยกันด้วยครับเดกก็อยากให้เราปากถึงด้อมจิ๋วใช่ไหมคะับกะับของเราอ่าปกถึงด้อมจิ๋วไันหนคะ ก็อยากขอบคุณนะครับด้อมจิ๋วที่คอยซัพพอร์ตพวกเราทั้งสองคนเลยคอยดูแลเราดีมากส่งอะไรมาให้ทานแล้วก็เวลามีงานหรือกิจกรรมอะไรก็คอยซัพพอร์ตตลอดก็เรารู้สึกว่าเป็นครอบครัวจริงๆนะมันมันดีมากเลยที่มีใครสักคนหนึ่งหรือมีคนกลุ่มกลุๆหนึ่งที่คอยซัพพอร์ตเราทุกเมื่อคอยรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคอยดูแล,แลเราก็อยากขอบคุณจากใจจากจากใจจริงครับ ครับก็รถแง่นเข้ามครับผมก็ขอบคุณด้อมจิ๋วมากครับผมก่อนหน้าที่เป็นด้อมจิ๋วเนี่ยเราก็ไม่มีด้อมเป็นเป็นตัวเป็นตนตแต่ว่าคําว่าด้อมจิ๋วคือเขามีก่อนที่เราจะตั้งชื่อเป็นด้อมจริงๆอยู่แล้วเพราะว่าด้อมมันค่อนข้างจะน้อยน้อยเดียวมีแค่นี้ปเ,นะเป็นกลุ่มเล็กๆใช่จนจนตอนนี้มันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกก็โตไปได้วยกันครับไม่ว่าผมกับจาโตไปได้วยกันหรือว่าด้อมเนี่ยก็โตไปได้วยกันก็ ขอบคุณขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆขอบคุณแบบว่าทุกกําลังใจที่ส่งมาให้กันครับผมก็ขอบคุณมากนะคะผมรักเสมอครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับ